นอนดีชีวิตเปลี่ยน
การนอนคือหนึ่งในสามของชีวิตเราเลยนะครับทีนี้นอนยังไงให้มีคุณภาพต้องหลับลึก นอนเนี่ยต้องหลับลึกแต่ทีนี้เราจะเช็คยังไงว่าเราหลับลึกหนึ่งเวลาหลับลึกๆเนี่ยจะต้องไม่ตื่นมาตอนดึกๆนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับระยะเวลาที่เราไม่ตื่นมาเนี่ยนะครับต้องนอนต่อเนื่องให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน นะครับจะต้องไม่ลุกขึ้นมาระหว่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สามครับเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเราจะต้องไม่รู้สึกเพลีย รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเอ้ย fresh นะไม่แบบงัวเงียไม่เพลียมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทำงานคล่องตัวนะครับนั่นคือเราอิ่มจริงๆหลับอิ่มจริงๆนะครับเรารู้สึกว่าเรามีพลังของชีวิตของเราเองรู้สึกสดชื่นน่ะทั้งวันนะครับเพราะว่าวันไหนถ้าเรานอนไม่อิ่มนะครับสลึมสลือลองสังเกตดูดีๆนะฮะว่าวันนั้นน่ะจะเบลอทั้งวันเลยเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันก็ drop ก็ด้อยลงไปด้วยเหมือนกันตัวที่สี่นะครับก็คือเวลาตื่นขึ้นมาจะต้องไม่มีอาการปวดเมื่อยใดๆแต่บางคนเนี่ยหลับลึกก็จริงนะครับแต่นอนผิดท่าคุดคู้อยู่เงี้ยแล้วล็อกอยู่เงี้ยตื่นขึ้นมาปุ๊บเกร็งไปหมดทั้งตัวเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
แสดงว่าเรื่องของการนอนเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างมากดังนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องลองสังเกตตัวเองแล้วนะคะว่าเอ๊ะที่คุณวุฒิบอกมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะคะมีอาการต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ
นอนดีชีวิตเปลี่ยน ซื้อหมอน Delicia หนึ่งใบ แถมฟรี เส้นใยสำหรับเติม สอง แพ็ค พิเศษสำหรับ สามสิบ สายแรก รับฟรีทันที ปลอกหมอนเกรดพรีเมียม หนึ่ง ชิ้น ทั้งหมดเพียง สองพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ หกพันสามร้อยสามสิบ บาท โทรเลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ at Delicia ส่งฟรีทั่วไทย โปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่